อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจขนมครกแม่อินนะครับผมแล้วก็ลูกศิษย์ทุกคนนะครับ คนที่ติดตามช่อง YouTube นะครับ พงศธรสอนอาชีพนะครับผมแล้วก็ คนที่ติดตามในเพจแม่อินทร์ขนมครกชาววังด้วยนะครับ อ่าคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้ก็สวัสดีไปด้วยนะครับ อันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินหน่อยนะครับ เพราะว่าผมใส่หน้ากากนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะ ต้องใส่หูฟังนะครับ เดี๋ยววันนี้มาให้ชมบรรยากาศการขายตอนเย็นนะครับผมของสาขาที่สองนะครับ ตลาดมิ่งแบริ่งสายสามนะครับ วันนี้คนคนเยอะนะครับผมคนเยอะนะครับ เป็นบรรยากาศการ ขายของตลาดนัดตอนเย็นนะครับ อ่าร้านเราก็มีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ตลาดรวมสุขนะครับผมก็ ใครอยู่โซนนู้นก็แวะไปชิมได้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักอาชีพเสริมนะครับตอนนี้เรากำลังเปิดสอนสูตรอยู่นะนะครับ อ่าเราสอนมีสอนสองแบบนะมีออนไลน์แล้วก็มีเรียนจริงหน้าร้านนะครับ อ่าใครที่กำลังตกงานอยู่หรือว่าใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมนะครับไม่ว่าจะเป็น คนที่อยู่แถวนี้เองหรือว่าคนที่อยู่ทางต่างทางต่างจังหวัดนะครับก็สามารถเรียนได้นะครับใครที่อยู่ไกลก็เรียนออนไลน์ได้นะครับ โอเค เราสอนช่วงนี้ลูกศิษย์เราเยอะนะครับ หลังจากสงกรานต์เสร็จเนี่ยผมก็เริ่มเปิดสอนนะครับ ตอนนี้เรามีเราสอนนอกสถานที่ด้วยนะนะครับใครที่ไม่สะดวกเดินทางมาแต่ว่าอยากอยากเรียนของจริงก็ ติดต่อเรามาได้เดี๋ยวเราผมไปสอนให้ที่บ้านเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้ๆสิ้นเดือนนะครับผมของเดือนเมษายนนะครับก็ เอ่อ จะขายดีหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้มัน ไม่รู้เลยว่ามันเป็นช่วงโควิดก็จริงแต่ว่าผมว่ามันขายดีนะนะครับคนเยอะนะครับคนเยอะคนเยอะมากเลยครับ อันนี้น้องก็กำลังตีตีแป้งเพิ่มนะครับผมจะขายหมดแล้วก็ตีแป้งเพิ่มนะครับเพราะว่าตอนนี้เวลาก็ประมาณ หกโมงครึ่งนะครับก็จะขายถึงประมาณสองทุ่มนะครับ อ่าแป้งหมดแล้วก็ตีเพิ่มนะครับ ฝากด้วยครับใครที่เข้ามาติดตามนะครับผมคลิปนี้แล้วก็อยากจะแชร์ให้กับคนที่เขากำลังมองหาอาชีพอยู่ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่าจะได้เป็นเป็นเป็น ส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้คนที่เขากำลังมองหาอาชีพอยู่นะครับได้มีโอกาสได้ได้อาชีพที่ดีไปนะครับในราคาที่ไม่แพงนะครับ เราสอนสูตรจากประสบการณ์ ห้า ปี หก ปีนะครับ ที่เราขายมานะครับ เราก็มาถ่ายทอดให้สำหรับใครที่ไม่อยากเสียเวลานะครับ ไม่อยากไปลองผิดลองถูกนะครับ เรียนกับเราเนี่ยก็คือเหมือนกับซื้อประสบการณ์เราไปด้วยนะครับ เราขายมา หกเจ็ด ปีเนี่ย คุณได้ตรงนี้ไปก็เหมือนคุณเอาประสบการณ์ไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมสอนให้ ครบทุกอย่างเลยนะครับ การทำแป้ง การทำกะทิทุกอย่างนะครับ อ่า ผมสอนให้หมดเลยนะครับ นี่ก็ลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ เป็นช่วงพีคเวลาพีคของตลาดนัดนะครับ ขายดีนะครับ ขายดีนะครับ ร้านอื่นก็ขายดีเหมือนกันนะครับ วันนี้คนเยอะนะครับ ร้านอื่นขายดีเราก็ขายดีนะครับ อ่า จะเป็นไปในทางเดียวกันนะครับ ถ้าเราขายไม่ดีคนอื่นก็ขายไม่ดีนะครับ ใครอยู่แถวนี้นะครับ สำโรงบางนาสมุทรปราการนะครับ ก็แวะมาชิมได้นะครับผม อ่า อยู่ตลาดวิ่งแบริ่งซอยสามนะครับ อ่า นะครับ สำหรับใครที่ถามเข้ามาในคลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์เอง หรือว่าในข้อความ inbox อะไรต่างๆนะครับ ก็ถ้าผมตกหล่นไปไม่ได้ตอบคำถาม ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ให้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าจะให้ดีก็โทรมาเลยนะครับผม เบอร์โทรผมให้ไว้ใต้คลิปนะครับ อ่า อ่า นะครับ ของเราก็จะมีตอนเย็นก็จะมีหลายไส้นะครับผม มีมะพร้าวอ่อน มีฝอยทอง มีแห้ว มีข้าวโพด มะ อ่า มะพร้าวอ่อนนะครับผม ที่เด็ดของเราจะเป็นหน้ามะพร้าวอ่อนนะครับ จะขายดีมากเลยนะครับ ผมใช้มะพร้าวน้ำหอมนะ น้ำหอมแท้นะครับ ลูกค้าติดนะครับ ตัวนี้ทำไม่พอขายนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันจะแพงหน่อยนะครับ โลละร้อยห้าสิบหกสิบนะครับ แต่ว่าเราก็เอามาเฉลี่ยกันนะครับ เอามาเฉลี่ยกันให้ลูกค้าได้มีตัวเลือกมากขึ้นนะครับ อ่า เราก็ขายราคาเดิมนะครับ กล่องละยี่สิบนะครับ ลูกค้าก็มาเลือกซื้อนะครับ ถ้าไม่ชัดขออภัยด้วยนะครับผม ถ้าไม่ชัดขออภัยด้วยนะครับ เสียงขาดขาดหายหายขออภัยด้วยนะครับ ซอซอ ขอ ขอถาดนั่นน่ะ ไอ้มุกหยิบมาพี่หน่อย นะครับผม ไอ้นี่ก็จะเป็นหน้ามันม่วงนะครับผม แล้วก็มีหน้าแห้วนะครับ อ่า หน้าสมหวังนะครับ อ่า ก็จะเป็นลักษณะนี้ ให้ลูกค้าได้มีตัวเลือกมากขึ้นนะ บางคนกินทุกวันนะครับ เขาก็จะได้สลับกันไป กินไส้เรื่อยๆไปนะครับ เดี๋ยวจะมีฝอยทองนะครับ มี มะพร้าวอ่อนนะครับ มะพร้าวอ่อนเราก็ขายดีนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่กำลังมองหาอาชีพอยู่นะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับ อ่าเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับใครที่กำลังขายของอยู่นะไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนๆนะครับ หรือว่าใครที่กำลังตกงานหางานทำอยู่ก็เป็นเป็นกำลังใจให้นะครับผม มีอะไรปรึกษาก็โทรมาปรึกษาเราได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องมาซื้อของเราไม่ไม่จำเป็นต้องมาเรียนกับเรานะปรึกษาโทรมาปรึกษาโทรมาคุยพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ครับ ผมเองแนะนำคนไปหลายคนแล้วนะครับก็ช่วยๆกันไปนะครับบางคนก็ไม่ได้คิดอยากจะขายขนมครกเองแต่ก็โทรมาถามผมก็มีนะครับ ไปขายอย่างอื่นแทนอันนี้เราก็แนะนำไปนะครับ แนะนำให้ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละคนนะบางบางคนก็เขาอาจจะไม่สามารถทำขนมครกได้เราก็แนะนำไปอย่างอื่นไปนะครับ โอเค คลิปนี้เดี๋ยวขอจบคลิปเท่านี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูการหยอดครั้งสุดท้ายนะครับของน้องหยอดนะครับ